รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ในยามที่เศรษฐกิจดีก็ยังมีคนล้มละลาย และในยามที่เศรษฐกิจเลวร้าย ก็ยังมีคนกลายเป็นเศรษฐี ชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับวิธีคิดของคุณ รักประเทศไทย
รักในหลวง อย่าหวงความดี
อย่าหวงความดี
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนัดพบคนดีวันนี้ก็ หลังจากที่ท่านผู้ชมได้ชม บุคคลที่เป็นผู้ใหญ่ ผู้สูงวัยไม่ว่าจะเป็นดาราเป็นครูบาอาจารย์หลากหลายอาชีพ วันนี้ก็จะให้ท่านผู้ชมได้มา ดูแนวคิดและมุมมองแนวทางปฏิบัติของคนที่ถือว่าบัณฑิตที่เพิ่งจบใหม่ก็ว่าได้ นะครับคนรุ่นใหม่เขาคิดกันยังไง คนรุ่นใหม่มองบ้านเมืองยังไงแต่ก่อนที่จะมองบ้านเมืองอย่างไรก็ต้องเอาตัวให้รอดอย่างไรก่อน นะครับมีชีวิตของ เด็กที่ถือว่าเป็นสุภาพสตรีที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว นะครับ มี มีเรื่องราว แล้วก็มีวิธีปฏิบัติในการพัฒนาช่วยเหลือตนเอง ให้เป็นนักธุรกิจ ย่อมย่อม แล้วก็กำลังเจริญเติบโตก้าวหน้าอย่างไร นะครับวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจาก บัณฑิตที่จบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ น่าจะ มีอะไรให้เราได้คิดให้เราได้ดูกันก็ขอต้อนรับ คุณภัทราพรเรืองดิษฐ์หรือเรียกเล่นๆว่า พาลอยร้อยล้านหรือน้องพลอยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอา
เรียกชื่อผิดหรือเปล่า
<laughs> จริงๆชื่อน้องพลอยค่ะ
ชื่อพลอยแล้วพาลอยพาลอยร้อยล้านนี่หมายถึงว่าพอใกล้จะร้อยล้านแล้วตัวมันลอยหรืออะไรหรือเปล่าไม่เข้าใจ
จาก ไม่ใช่ค่ะคือพอเราเข้าวงการเรียกอย่างนี้ดีกว่าก็เลยเปลี่ยนฉายาตัวเองว่าจะทำยังไงให้คนจดจำเรา
อ่า อ๋อเข้าวงการ
ใช่เข้าวงการ
เป็นดาราเหรอ
ไม่ใช่ค่ะแต่เป็นแบบว่าขายของออนไลน์ใช่
อ๋อ อ๋อวงการนักธุรกิจออนไลน์
<laughs> นักธุรกิจใช่ค่ะ
อ้าว
ก็เลยตั้งชื่อตัวเองว่าพาลอย
พาลอย
ใช่ค่ะ
พ่อแม่ทำอาชีพอะไร
คุณพ่อจริงๆเป็นธุรกิจส่วนตัวค่ะทำบันทึกเทปโทรทัศน์อย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็เป็นอ่าแม่บ้านใช่ค่ะแม่บ้านค้าขายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า แม่บ้านแม่บ้าน เอาแล้วหนูเกิดที่ไหนตำบลหมู่บ้าน
เกิดที่กรุงเทพค่ะแต่ว่าคุณพ่อกับแม่เป็นคนใต้ใช่
ครับ คุณพ่อคุณแม่คนใต้
ใช่ค่ะแต่ว่ามานครศรีธรรมราชค่ะ
คนจังหวัดไหน คุณพ่อคุณแม่นครศรีธรรมราช
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทั้งสองคนเป็นคนใต้หมด
ใช่ค่ะแต่
แต่หนูเกิดที่นี่
ใช่ค่ะพ่อกับแม่ก็มาทำงานอยู่ที่นี่
อืม นะอยู่ที่นี่แล้วปกติคนใต้เนี่ยก็จะสอนลูกให้พูดใต้ด้วยนะ
พูดค่ะ <laughs> ใช่อันนี้อันนี้ฝึกแบบว่าหัดตั้งแต่เด็กๆก็พูดได้แล่งได้บ้างค่ะ
แต่บางครอบครัวลูกเขาก็พูดไม่ได้ แต่เด็กๆอ๋อพูดแร่งได้บาง
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
เรียนโรงเรียนประถมอนุบาลมัธยมอนุบาลประถมมัธยมที่ไหน
ที่กรุงเทพมหานครค่ะก็
ชื่อโรงเรียน
โรงเรียนปัฐวิกรณ์วิทยาค่ะแล้วก็
แถวบางกะปินี่นะ
ใช่ค่ะแล้วก็บดินทร์เดชาสองค่ะ
อืมสิงหเสนีหรือเปล่า
ค่ะเพราะ ใช่ค่ะสิงห์สิงหเสนี
อ่ะ แล้วมหาวิทยาลัย
อ่าเกษตรศาสตร์ค่ะ
เลือกคณะ
เศรษฐศาสตร์ค่ะ
เศรษฐศาสตร์
ใช่ค่ะ
ได้เกียรตินิยมด้วยหรือเปล่า
ไม่ได้ค่ะตอนนั้นแต่ว่าคือเราเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยใช่ค่ะ
อืม จบเศรษฐศาสตร์
ค่ะ
จริงๆแล้วเมื่อเราเข้ามหาวิทยาลัยเราก็ต้องมีความใฝ่ฝันว่าเราอยากจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งในอาชีพในชีวิตนี้จบมหาวิทยาลัยก็คงจะไปได้สวยใฝ่ฝันเป็นอะไร
ค่ะ ค่ะ จริงๆตั้งแต่เริ่มตอนเด็กๆอะอยากเป็นคุณครูเพราะว่าชอบเรียนมากเรียนเต้นเรียนรำทำกิจกรรมทุกอย่างในโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเป็นครูก็น่าจะดีเพราะว่าอยากอยากสอนคนอื่นอะไรอย่างนี้ด้วยแต่พอเราเราเริ่มเข้ามหาลัยตอนแรกอยากเรียนบัญชีค่ะ
ฮ่า อืม อืม อืม
อยากเป็นพนักงานบัญชีอะไรแบบนี้แต่ว่าตอนนั้นอะตอนที่สอบเข้าอะค่ะก็ไปได้ติดเศรษฐศาสตร์ซะก่อนใช่ค่ะก็เลยได้ไปเรียนตรงนั้นค่ะ
อืม อ่า เศรษฐศาสตร์มันก็เกี่ยวข้องกับตัวเลขด้วยแต่เป็นเรื่องของเศรษฐกิจ
กับตัวเลขด้วยใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ในเรื่องธุรกิจ
ใช่
มันก็เลยถึงจุดไหนที่เป็นแรงบันดาลใจว่าแบบนี้ต้องลองทำอะไรดูสักหน่อยที่เป็นธุรกิจด้วย
จริงจริงๆแล้วอ่ะพลอยพลอยเริ่มทำงานตั้งแต่ตอนเรียนมัธยม
อืม
ก็เริ่มแบบขายของออนไลน์เริ่มไปเปิดตลาดนัดอย่างนี้เลยก็ว่าได้ค่ะค่ะแล้วพอตอนเข้ามหาลัยเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากทำทำงานอะไรสักอย่างเพื่อช่วยพ่อกับแม่ในเวลาตอนนั้นนะคะ
อ่า อ่า อ่าพ่อแม่ลำบากเหรอ
ก็ คือจะบอกมันเป็นช่วงวิกฤตค่ะช่วงวิกฤตตอนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้แล้วเราต้องใช่ค่ะมันมัน
อ่า หมุนเงินไม่ทัน อืม
เราต้องทำอะไรสักอย่างให้แบบเราต้องช่วยเหลือตัวเองและตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
อ่าอืมอืม่แล้วจริงๆพอพูดถึงเรื่องออนไลน์ผู้หลักผู้ใหญ่ในปัจจุบันผู้สูงวัยจำนวนมากมายยังมึนยังงงอยู่เลยออนไลน์ออนไลน์มันก็คืออะไร
ค่ะ
ช่วยอธิบายนิดหนึ่งว่าออนไลน์จริงๆเพื่อให้คนเข้าใจง่ายๆเนี่ย
คืออะไร
อ่าคืออะไร
ค่ะจริงๆธุรกิจออนไลน์อ่ะเหมือนเราเองกำลังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเราใช้โทรศัพท์ทุกวัน
อ่า อ๋อ
เราก็กำลังคิดว่างานอะไรที่มันสามารถตอบโจทย์ให้เราเนี่ยทำงานไปด้วยในขณะที่เรียนหนังสือ
อ่า
เราก็เลื่อนโทรศัพท์ดูแล้วเราก็เห็นอุ้ยเขาขายของบางคนประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจใหญ่ตอนนั้นเรามองเราต้องบอกว่าเรามองการไกลมาก
อืม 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 ครับ
เพราะเรามองไปเห็นถึงคนที่แบบซื้อรถซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยเราอยากทำได้แบบเขาบ้างจัง
อ่า อืม อ๋อที่บ้านก็มีรถแล้วหลายคันน้องรถตู้รถเก๋งรถอะไร
แต่เรารู้สึกว่าเราอยากมีเป็นของตัวเองใช่ค่ะเราเราอยากมีเป็นของตัวเองมากกว่าใช่ค่ะ
อ๋อครับ อืม แล้วพ่อไม่ห้าม
คือตอนนั้นต้องบอกว่าไม่ใช่ไม่ห้ามแต่กลัวจะเสียการเรียนมากกว่าค่ะก็เขาก็จะมีแบบเตือนบ้างแบบจะทำได้หรอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อ อ่า ลูกไม่เข้าใจเหรือว่าพ่อเองก็เลี้ยงลูกได้
<laughs>
ของแค่นี้ไม่เข้าใจอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วเขาเขาเขากลัวเพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ที่เคยผ่านอะไรมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขากลัวเราจะแบบอุ๊ยไปเสียการเรียนแล้วไปอุ๊ยธุรกิจออนไลน์เขาจะจะมีใครมาหลอกเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
<laughs> อ่า อ่าพ่อห่วงมาก
ห่วงมากใช่ค่ะ
เรื่องออนไลน์ สรุปท้ายว่าเราหลอกเขาหรือเขาหลอกเราหรือไม่มีใครหลอกใคร
ไม่มีใครหลอกใคร
โอเค
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วออนไลน์ตอนนั้นขายอะไรลูก
ตอนนั้นเริ่มขายจากสกินแคร์ค่ะก็เกี่ยวกับความสวยความงาม
ผลิตภัณฑ์ความสวยงาม
แต่ว่าเป็นในเชิงที่แบบเราใช้เองแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบมันดีเราอยากบอกต่ออะไรเงี้ยค่ะ
อ่า มันดี อืม บอกต่อ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นก็เรียกว่ามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าจะขายของให้ได้ก็เลยไม่อายใคร
ใช่ค่ะ ไม่
ถ่ายทอดสดไลฟ์สดมือถือเลย
ใช่ค่ะแต่ต้องบอกก่อนตอนที่เริ่มทำเนี่ยก็จะมีคนนู้นคนนี้เขามองแล้วว่าแบบอุ๊ยแม่ค้าขายของอะไรเงี้ยแต่เราแค่รู้สึกว่าเราอยากทำอะไรสักอย่างที่เราสามารถทำได้ในตอนนั้น
อืม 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 อืม
ค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าการทำงานอะอาชีพเนี้ยมันก็ไม่ได้แบบน่าเกลียดอะไรไม่ได้แบบไปลำบากใครอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อ่า สุจริต ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
เดี๋ยวอันใช่ค่ะ
ทำให้คนอื่นมีความสุขด้วย
ใช่ประมาณนั้น
สุดท้าย ขาย เห็นว่าได้เงินพอสมควร
ก็ ก็พอเริ่มจับจุดได้ระยะหนึ่งค่ะตอนนั้นตอนช่วงปีหนึ่งก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็เริ่มเหมือนพอเรา present เราไลฟ์สดขายเราโพสต์ขายสินค้าก็เริ่มมีตัวแทนมาหาเราเรื่อยๆเหมือนเขาเชื่อว่าแบบเฮ้ยเด็กคนนี้ทำไมแบบดีทำไมทำได้จริงหรอขาย
อืม อ่า อืม มันต้องดี แล้ว ขายความเป็นนักศึกษาที่น่าเชื่อถือด้วยหรือเปล่าหนูเรียนมหาวิทยาลัยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะเหมือนเราแบบขายได้จริงน้องขายได้ทำไมคนอื่นจะขายไม่ได้อย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าประมาณนั้นเอาเรียกว่าใจกล้าผ่าน
ใช่
สินค้าเริ่มขายได้
ค่ะ
เงินจำนวนแรกที่ได้จากลูกค้านี่เท่าไหร่
จริงๆตอนนั้นที่พีคสุดเลยก็หลักแสนค่ะ ตอนช่วงทำ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย
หลักแสน
ใช่ค่ะ
แล้วพ่อไม่ตกใจเลย
พ่อตกใจมาก <laughs> ตอนนั้นเป็นช่วงที่เรียนมหาลัยตอนปิดเทอมที่จะไป
มันเบี้ยไรเหรอลูกอืม อ่า
work work and travel อะค่ะที่อเมริกาที่เป็นแลกเปลี่ยนนะคะแต่ไปทำงาน
เหรอ อ๋อ อ๋อ
ตอนแรกเนี่ยพลอยอะขอเงินพ่อไป ค่ะแล้วก็ทีเนี้ยก็อย่างที่บอกมีมีวิกฤตอะไรให้เราแบบว่าอุ๊ยต้องช่วยตัวเองก็ได้เงินจากการขายออนไลน์อะค่ะทำให้เราได้ไป
อ่า อ่า อ่า
ทำงานที่นู่นค่ะ
เอ่อไปต่างประเทศได้
และใช่ค่ะ
ไปอยู่นานไหม
สองสามเดือนค่ะช่วงปิดเทอมแค่นั้น
สองสามเดือนอ๋อช่วงปิดเทอม
ใช่ค่ะ
สรุปแล้วขายออนไลน์ตอนนั้นเนี่ยเดือนแรกเลยได้ประมาณกี่ตังค์
เดือนแรกจริงๆเดือนแรกๆยังได้ไม่เยอะค่ะเพราะว่าเราลงทุนแค่หลักพัน
อ่า อ่าแต่รายได้มาหลักแสน
ใช่ค่ะแต่ว่า คืออย่างนี้ก่อนมันจะมีแบบว่าสินค้าบางตัวเป็น pre-order อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอรวมๆกันหลายๆเดือนมันก็จะเป็นก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งให้กับเรา
อ่า โอเค ก็สรุปก็คือว่า เหตุการณ์หรือสถานการณ์เนี่ยมันสอนเราเอง
ใช่ค่ะ
ว่าเราควรจะปรับตัวอะไรยังไงอันเนื่องมาจากพฤติกรรมของผู้ที่ติดต่อติดต่อเข้ามา
ยังไง ใช่ค่ะ
ถูกไหมตอนนี้ถือว่ามีภูมิคุ้มกันแข็งแรงพอแล้วยังเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์
พอมันมีมันมีช่วงหนึ่งที่มันเจอวิกฤตการขายออนไลน์เยอะ
อ่า
ตอนนั้นเป็นช่วงที่พีคมากสำหรับทุกคนค่ะ เพราะว่าสินค้าอะไรก็แล้วแต่พอมันเจอปัญหาเกิดขึ้นมา
อ่า
มันจะกลายเป็นคนมองเป็นธุรกิจออนไลน์มันล้มใช่ค่ะ
อ่า
ตอนนั้นมันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องมีสติมากขึ้นเหมือนจะทำธุรกิจก็ต้องระวังมากขึ้นจะลงทุนอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอุตส่าห์ทิ้งความเป็นคุณครูอยากเป็นคุณครูมาทิ้งนู่นทิ้งนี่หมดแล้วกะว่ารวยด้วยออนไลน์
มาทำตัวนี้ ค่ะ
แล้วใส่ที่มันเป็นพันนีประมาณนั้นหรือเปล่า
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อแล้วพ่อแม่ปลอบใจยังไง
ตอนนั้นเขาให้กำลังใจสุดๆบอกไม่เป็นไรเริ่มใหม่
อ่า ไม่เป็นไรลูก
ใช่ค่ะ
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่
นะครับและเริ่มอะไรใหม่
ก็ก็ทำออนไลน์เหมือนเดิม
ออนไลน์เหมือนเดิม
แต่เราไปหันไปทำอ่าตอนอ๋อตอนนั้นมีมีช่วงหนึ่งที่ชานมไข่มุกมาแรงมาก
อ่า อ่า กำลังดัง
กำลังดังมาก
อ่า
เรามีเงินก้อนสุดท้าย
อ่า
ก็หลักแสนก็แสนเดียวค่ะก็ตอนนั้นก็เงินที่เราเก็บที่ขายของได้
ก็แสนเดียว อืม อืม
ก็ไปซื้อแฟรนไชส์มา
อ่า
แล้วก็ไปออกตลาดไปออกบูธอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นแล้วก็ที่ขายดีเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นกระแสแรงมาก
อ่า ไลฟ์สดด้วยหรือเปล่า
ก็มีแค่บอกต่อค่ะหน้าเฟซว่าเราไปออกบูธที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปตามซื้อเราได้ใช่ค่ะคนอุดหนุน
อ๋อ อืมอืมอืมคนก็ไปอุดหนุนกัน กลายเป็นขวัญใจหรือว่ากลายเป็นไอดอลของใครบางคน
ของใครหลายคนใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหม ก็เลยกำหนดฉายาเป็น พาลอย ร้อยล้าน
ร้อยล้าน
พาลอยนี้ นึกแวบขึ้นมาแล้วก็ตั้งเลยหรือเปล่า
คือจริงๆไม่ไม่ไม่ค่ะ
หรือว่าไปดูพระดูหมอดูอะไรมาตั้ง
เราแค่เติมสระอาให้มันมีชื่อสองพยางค์แล้วดูเท่
อ๋อ อ๋อดูเท่ก็เลยตอนนี้ก็เลยเท่
<laughs> ใช่ค่ะ เท่คือทุกคนจำได้ว่าคนเนี้ยพาลอย
อ่า
แน่นอนใช่ค่ะ
แน่นอนพาลอย
ใช่ค่ะ
คนก็รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยตอนนี้เห็นวัยรุ่นก็พาลอยพาลอย
พาลอยใช่ค่ะ
อ่าเห็นลูกอาดอนก็บอกว่าพาลอยพาลอยพ่อก็เลยนึกว่าเป็นโพลารอยเป็นกล้องถ่ายรูปอะไรตกลงพาลอยนี่เป็นคน
<laughs> ว่า <laughs> ไม่ใช่ เป็นคนค่ะ
แล้วก็เป็นเด็กอดีตนักศึกษาของเกษตรศาสตร์
ค่ะ
พาลอยไม่เป็นครูแล้วแต่จะเป็นกูรูทางด้านการค้าขายออนไลน์
ขาขายใช่ค่ะ
ให้ประสบความสำเร็จ ท่านผู้ชมครับคุยกับเด็กๆวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ จริงๆก็มันก็ให้ข้อคิดให้สติสติกับผู้ใหญ่ได้หลายอย่างเหมือนกัน พาลอยตอนที่สองจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งนะครับ
ในยามที่เศรษฐกิจดีก็ยังมีคนล้มละลาย และในยามที่เศรษฐกิจเลวร้าย ก็ยังมีคนกลายเป็นเศรษฐี ชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับวิธีคิดของคุณ
เทปโก้สุดยอดปั๊มน้ำบ้านเรือนปั๊มเป็นโลหะบรอนซ์และบรัสไม่เกิดสนิมทนทานนานปีมากกว่า มอเตอร์ประสิทธิภาพสูงกว่าประหยัดไฟมากกว่ารับประกันมอเตอร์นานสิบปีภายใต้เงื่อนไขการใช้งานปกติเทปโก้ปั๊มน้ำบ้านอัตโนมัติขนาดสามร้อยห้าสิบวัตต์รุ่น ที ซี สามห้าศูนย์ ราคา แปดพันเก้าร้อย บาทรับฟรีตู้เย็นขนาดสี่สิบเจ็ดลิตรมูลค่า สามพัน บาท เทปโก้ภูมิใจไทยทำ
วันนี้นะครับผมตั้งใจเลยจะสร้างโรงพยาบาลที่นอกจากรักษาคนได้แล้ว จะต้องสร้างเทคโนโลยีทางการแพทย์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยคนไทยด้วยตัวเอง เลยสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ซึ่งจะเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกที่เป็น โรงพยาบาลเพื่อการรักษาและสร้างนวัตกรรมทางการแพทย์ครบวงจร ขึ้นที่พระจอมเกล้าลาดกระบัง วันนี้ขอเชิญทุกท่านบริจาค
ครับ
ให้โรงพยาบาลเพื่อคนไทยไว้ดูแลท่านนะครับ
หากธุรกิจคุณกำลังแย่ ค้าขายไม่ดี ไม่มีงบโฆษณาทีวี แต่อยากให้ช่วยโฆษณาฟรี เชิญปรึกษาเรา ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม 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 หก สอง
พบกับเรื่องราวดีๆ จากบุคคลหลากหลาย ได้ข้อคิดเพื่อใช้ชีวิตอย่างเกิดคุณค่า ที่ททบห้า รายการนัดพบคนดี
บริษัท Art Create จำกัด บริการออกแบบโลโก้ อัตลักษณ์แบรนด์องค์กร โดยนักออกแบบรางวัลระดับโลก ภัทรพลเรืองเสน สร้างงานศิลป์แห่งจินตนาการ ด้วยจิตวิญญาณนักออกแบบครบวงจร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด เก้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด เก้า สี่ ห้า
ปณิธาน สร้างคุณค่าสู่สังคม We care, we share, we grow.
กระบี่ รีสอร์ท
พบกับเรื่องราวดีๆ จากบุคคลหลากหลาย ได้ข้อคิดเพื่อใช้ชีวิตอย่างเกิดคุณค่า ที่ททบ ห้า รายการนัดพบคนดี
ครับท่านผู้ชมครับผมกำลังอยู่กับเรียกว่าเน็ตไอดอล ที่เรียก ขานในนามปากกาว่าพาลอยร้อยล้านได้ฟังมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวจากเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่มีจินตนาการอยากเป็นครูเรียนมหาวิทยาลัย นะครับแต่มีเหตุการณ์พาไปให้เกิดความเพลิดเพลินแล้วประทับใจ กลายเป็นแสงแห่งปัญญามองเห็นว่าการค้าขายออนไลน์กลายเป็นธุรกิจที่ สร้างเนื้อสร้างตัวได้แล้วในปัจจุบันนี้ก็ยัง
ทำอยู่
ออนไลน์
ใช่ค่ะ
แล้วจะออนไลน์ต่อไป
ต่อไปค่ะ
แล้วเข้าใจว่าโลกเนี่ยจะเปลี่ยนไปกลับไปเป็นออฟไลน์อีกไหมหรือขายของบนดินตามร้านห้างอย่างเดียวหรือว่ามีแต่ไปออนไลน์เท่านั้น เพิ่มเติมหน่อย
คือเหมือนช่วงวิกฤตที่เราผ่านมาค่ะช่วงโควิดช่วงอะไร
อืม อืม
ออนไลน์ก็เป็นที่หนึ่งที่ทำให้ทุกคนอยู่รอด
อ่า
พลอยมองว่าตอนนี้ออนไลน์ไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้วแต่เป็นทางรอดของหลายๆคนเพราะ
อืม ออนไลน์ไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอด
ใช่ค่ะเพราะว่าไม่ว่าคุณจะขายสินค้าอะไรไม่จำเป็นต้องเป็นอาหารเสริมสกินแคร์
อ่า อ่า อืมอืม
บางคนขายปลาขายรองเท้าก็ไปขายในออนไลน์ใช่ค่ะ
อ่านี่คือเหตุผลที่คนรุ่นใหม่สามารถรวยแซงคนรุ่นเก่าได้
ใช่
ก็เพราะว่ามองเห็น มองออกเลย
โอกาส ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเห็นคนที่ ไม่สามารถที่จะปรับตัวหรือเข้าใจออนไลน์ได้ดูแล้วที่เขาไปไม่ได้อะ รู้สึกไง
คือเอาจริงเพราะว่ามันอยู่ที่จังหวะคน
อืม
เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรามองเห็นว่ามันคือโอกาสเราเล่นโทรศัพท์ทุกวันนะคะเหมือนตอนนี้พลอยก็มีตัวแทนที่เป็นผู้ใหญ่หลายๆท่าน
อืม อ่า อ่าตอนนี้เริ่มมีตัวแทนแล้ว
บาง ตัวแทนเยอะมากค่ะใช่มีทั้งข้าราชการบางคนทำงานพยาบาลเป็นหมอเป็นครู
อ่า อ่า อ่า
บางคนเขามองว่าออนไลน์เป็นอาชีพเสริมให้กับเขา
อ่า
แต่อย่างของเราเรามองว่าออนไลน์คืออาชีพหลัก
อืม
อาชีพหลักของเราเองอย่างเงี้ยค่ะใช่พลอยเลยคิดว่าถ้าเขามองว่าเนี่ยมันคือรายได้เสริมเขาก็จะแบบเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ลองทำ
อ่า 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 เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มที่จะติดต่อปฏิสัมพันธ์กับคนที่เรียกว่าเป็นลูกค้า
โอ้ค่ะใช่
แล้วมาเป็นตัวแทนให้กับเราด้วย
ตัวแทน ค่ะ
เราก็ต้องพัฒนาตัวเอง
ใช่ค่ะ
โดยการอ่านหนังสือคิดเป็นเห็นโอกาส
คือพลอยไม่ใช่แบบนั้นดีกว่าพลอยมองเห็นคนที่เขาประสบความสำเร็จพลอยจะชอบดูคนที่เขาแบบว่าเฮ้ยเขาทำยังไงแล้วสำเร็จ
อืม อ่า อืม
แล้วเขาลงมือทำยังไง
อ่า
ใช่ค่ะแล้วเรารู้สึกว่าการที่เราแบบแค่อ่านทฤษฎีอะ
อ่า
มันอาจจะไม่ได้ผลเท่ากับการลงมือทำ
แสดงว่าทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ที่เรียนมาก็ทำให้รู้หลักการโดยทั่วไป
อ่าใช่ค่ะ
มันต้องมีทฤษฎีใหม่ โดยเรียนรู้จาก disruption ภาวะชะงักงาน
ใช่ ค่ะ
แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงใหม่
ใช่
เขาเรียกว่า transformation อ่าต้องพูดภาษาเทคนิคหน่อย
ใช่ถูกต้อง
ใช่หรือเปล่า
<laughs> ค่ะใช่ค่ะ
อ่าและหนู transformation เปลี่ยนแปลงยังไงต่อไป
คืออย่างพลอยเองอ่ะพลอยจะเป็นคนที่ถ้าอยากทำอะไรพลอยลงมือทำเลย
อ่า
คือพลอยรู้สึกว่าการที่เราลงมือทำอ่ะเรารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง
อ่า อืม
ถ้าอย่างน้อยอย่างถ้าสมมติเราอยากทำสิบอย่างอย่างน้อยมันสำเร็จสามอย่างพลอยรู้สึกว่านั่นคือสิ่งสำเร็จเออมันประสบความสำเร็จสำหรับเราแล้วใช่ค่ะใช่
อืม อ่า ประสบความสำเร็จสำหรับเราแล้ว ตอนนี้มีความสุขอยู่กับการทำธุรกิจไม่ไปเป็นอย่างอื่นแล้ว
คือมีความสุขมากเพราะว่า
มีความสุขมาก
เราเราเป็นวัยรุ่นนะคะเรายังชอบเที่ยวเรายังอยากได้นู่นนี่นั่นแล้วธุรกิจออนไลน์มันตอบโจทย์ตรงที่ว่าไม่ว่าพลอยจะอยู่ที่ไหนพลอยจะนั่งรถอยู่ก็สามารถหาเงินได้
อืม อ่า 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 หาเงินได้
ใช่ค่ะ
พอลูกค้าสั่งมาก็มีฝ่ายส่งของเรียบร้อย
ถูกต้องใช่ค่ะ
พ่อกับแม่ช่วยส่งหรือเปล่า
ส่งค่ะ <laughs> พ่อนี่ฝ่ายแพ็คของ <laughs> ใช่คือเหมือนธุรกิจครอบครัวได้ด้วยอย่างนี้ดีกว่า
<laughs> อ๋อ ก็ถือว่าเรามีลูกน้องเป็นพ่อกับแม่ อ๋อ ลูกก็ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์
ใช่ค่ะ
ขายสื่อสารให้เกิด แล้วที่บ้านก็เป็น backup ให้
ถูก
คอยช่วยเหลือสนับสนุน
ค่ะ
ในครอบครัวอยู่กันมีพี่น้องกี่คน
มีพี่สาวหนึ่งคนแล้วน้องชายหนึ่งคนค่ะ
อ่า น้องพลอยอยากเรียนต่อเพิ่มเติมอะไรไหม
ใช่
หรือว่าแค่นี้ก็เอาตัวรอดแล้วค่อยเพิ่มเมื่อไหร่ก็ได้
คือก่อนหน้านี้อยากเรียนอยากจบปโทไปต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอถึงเวลาณตอนนี้เราอยากเรารู้สึกว่าเราอยากเรียนด้านธุรกิจ
อืม อืม อ่า
คือหมายถึงว่าเราอยากพัฒนาตัวเองให้แบบเราเป็นนักธุรกิจที่โตกว่านี้สามารถนำคนนำทีมได้มากกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม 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 ก็ทางรอดก็ต้องลงมือทำเลยใช่ไหมจะกี่อย่างก็แล้วแต่แต่มันต้องมีความสำเร็จบ้างละ
ใช่ค่ะ ใช่
มีน้องๆแล้วก็ผู้ปกครองที่มีลูกที่ห่วงกังวลอยู่ เพราะว่าลูกๆหลายคนห่วงประเทศชาติ ห่วงประเทศชาติอย่างหนักเลย
ค่ะ
จนกระทั่งบางทีทิ้งการเรียนไม่ได้ใส่ใจนะครับ แล้วก็แผนที่จะเรียนหนังสือที่จะทำมาหากิน ทุกอย่างมันก็เบี่ยงเบนไป พ่อแม่บางคนอาจจะผิดหวัง พ่อแม่บางคนอาจจะไม่อยากจะให้ค่าเทอมลูกแล้ว อุตส่าห์ให้เรียนแต่ไม่ยอมเรียนไปทำอย่างอื่น
ค่ะ
อยากจะให้ข้อคิดอะไรแก่ผู้ปกครอง แล้วก็น้องๆว่าหน้าที่ของตัวเองควรทำอะไรยังไง
ค่ะ
อย่างไร เชิญหน่อย
ค่ะ จริงๆพลอยอยากบอกว่าพ่อแม่คือคนที่คอย support ทุกๆอย่างสำหรับเรา
อืม
ไม่ว่าลูกอ่ะอาจจะไม่ใช่ที่คนที่อยากมาค้าขายแบบพลอยเขาอาจจะมีความฝันอย่างอื่นพลอยอยากให้ลองสนับสนุนเขาแต่คอยบอกเขาว่าเราควรลูกอ่ะควรจะรู้หน้าที่ของตัวเองแบบไหนและทำยังไงอยากให้พ่อแม่เปิดใจลองมองโลกใหม่ๆว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีมันเข้ามามาก
อ่า อืม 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 อืม
เราควรจะเรียนรู้ไปกับมันค่ะใช่ประมาณนี้
อ่า แล้วน้องพลอยวางแผน
ค่ะ
สร้างชีวิตต่อไปอย่างไรนะครับ อยากเห็นชีวิตเป็นอย่างไรในก้าวในจุดนี้เนี่ยที่จะไปต่อ
คือพลอยอยากอ่าเรียกว่ายังไงดีมีความมั่นคงทางด้านการเงิน
อืม
พลอยรู้สึกว่าทุกคนรู้แล้วว่าต้องใช้เงินเรามีความสุขกับสิ่งต่างๆอ่ะมาจากเงินแต่ไม่ใช่ว่าเราอู้อยากรวยล้นฟ้ามันไม่มีมันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกพลอยว่าแต่แค่อยากให้ครอบครัวมีความสุขคือเราดูแลครอบครัวได้ทุกคน happy
อ่า อ่า อืม อ่า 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 อืม อืม
แค่เนี้ยพลอยรู้สึกว่าพอแล้ว
อืม
ค่ะ
พ่อแม่เน้นย้ำสอนนักสอนหนา ในเรื่องอะไรอย่างไรบ้าง
ค่ะเขาก็จะเตือนเรื่องแบบการใช้ชีวิตค่ะ
อ่า
ก็ต้องระวังคนอะไรแบบเนี้ยอย่าอย่าประมาทในการใช้ชีวิตแล้วก็อยากให้ลูกเนี่ยยืนได้ด้วยตัวเอง
อืม อืม ตัวเอง
โดยที่ไม่เดือดร้อนคนอื่นอันนี้เขาพูดกับพลอยเสมอว่าแบบทำอะไรก็แล้วแต่ทำไปเลยแต่อย่าให้เดือดร้อนใครก็พอ
อืม อ่า อ่า
ใช่ค่ะ
ก็มีความภาคภูมิใจ ใช่ไหมแล้วเพื่อนๆที่เรียนด้วยกันมาที่เขาเป็นแฟนๆอยู่ยังไงต่อไปก็ต้องดูอยากจะคุยอยากจะบอกอะไรแก่เพื่อนๆบ้างเพราะตอนนี้พลอยเป็นคนดังทาง
ภูมิใจ <laughs> ออนไลน์
อ่าอ่าคนดังทางออนไลน์ซะละ
ค่ะ จริงๆพลอยรู้สึกว่าพลอยโชคดีมากที่ที่ได้ ได้ทำงานตั้งแต่ตอนเรียนหลายๆคนน่ะยังมองไม่เห็นโอกาสตรงนี้แต่พลอยเชื่อว่าณเวลาเนี้ยถ้าแต่ละคนอยากทำอะไรมีความใฝ่ฝันของตัวเองว่าเอ้ยอยากทำทางด้านนี้นะก็อยากให้เริ่มทำไปเลยอย่ารอให้อะไรเสียแบบเสียเวลาหรือเสียโอกาสตรงนี้ไปอยากให้เริ่มซะวันนี้เลยอะค่ะเพราะว่าเนี่ยมันคือความภูมิใจของเราที่ได้เริ่มทำมันมาค่ะ
อืม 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 อืมอยากขอบคุณอะไรใคร
จริงๆต้องขอบคุณคุณอาก่อนเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณรายการที่ให้พลอยได้มาแชร์ประสบการณ์นะคะแล้วก็
อืม อืม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านที่อยู่เป็นเบื้องหลังให้กับพลอยอะค่ะให้แบบให้โอกาสแล้วก็คอยสอนคอยเตือนเราทั้งๆที่
อืม อืม
เขาไม่เคยรู้จักเราเลยแต่ทำไมเขาถึงให้โอกาสเราได้ขนาดนี้ค่ะ
อ่า อ่า
แล้วที่สำคัญก็คือขอบคุณพ่อกับแม่ค่ะแล้วก็พี่น้องทุกคนคือทุกคนอะ
อืม
support พลอยซะแบบ
อ่า
พูดกี่ทีก็จะแบบเออซึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
ซึ้งใช่ไหม แล้วมีแต่พ่อบอกพ่อสอนแต่ไม่ค่อยได้มีโอกาสพูดอะไรความในใจให้กับพ่อกับแม่ฟังบ้างเลยเอาเลยพูดกับพ่อกับแม่พอเออแม่เออยังไงก็ว่ากันไป
<laughs> เอาเลยเหรอ <laughs> มันมันนิดนึง
อืม อ่า
<laughs> คือจริงๆพลอยพลอยเจอวิกฤตหนัก ก่อนหน้านี้ค่ะพลอยเจอโดนโกงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่พ่อกับแม่ก็คือบอกว่าไม่เป็นไรลูกเริ่มต้นใหม่ได้ตลอด
อืม
และทุกวันนี้เขาก็ยังแบบให้กำลังใจแล้วก็ support พลอยตลอด
อืม
คือเวลาเรามีเงินเราจะให้เขาเขาก็จะบอกว่าลูกอยากได้อะไรลูกก็ไปก่อนเลยทำของลูกก่อนเลยคือเขาอยากให้เราแบบโตได้อีกพัฒนาตัวเองได้อีกอยากได้อะไรลูกจัดการตัวเองได้เลยอะค่ะคือต้องแบบขอบคุณเขาจริงๆที่แบบ
อืม อ่า อ่า อืม อืม อ่า อืม
คอยสอนแล้วก็ดูแลเราตลอด
เป็นพ่อแม่ที่เข้าใจ
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับการเลี้ยงลูกก็ไม่ใช่ง่าย แต่ถ้าพ่อแม่เป็นแบบอย่างที่ดี และพ่อแม่ รู้จักวิธีเลี้ยงลูกปกป้องคุ้มครองเขาให้เขามีความปลอดภัยทำหน้าที่พ่อแม่ที่ควรที่จะทำให้การศึกษาให้การอุปการะเลี้ยงดู ก็แน่นอนที่สุดว่าเขาก็จะไปสู่จุดหมายเป้าหมายของเขาเขาคิดเองเขาคิดได้ เขาคิดเป็นความรักยิ่งใหญ่ในครอบครัว
ใช่ค่ะ
ถ้าหากว่าไม่มีความรักครอบครัวก็ไม่เข้มแข็งสมาชิกในครอบครัวก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ดังนั้นครอบครัวนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของครอบครัวเรืองดิตนะครับที่มีบิดาชื่อคุณพรชัยและแม่ล่ะ
ใช่ ชุลีพรเรืองดิตค่ะ
สุรีพรเรืองดิต
ชุรีพร
ชุลีพร
ค่ะ
แล้วน้องล่ะ มีไหม
มีค่ะ
น้องชื่ออะไร
เรืองบุญเรืองดิต
เรืองบุญเรืองดิต
ค่ะพี่พี่สาว
แล้วแม่ล่ะอ่ะพี่สาว
ปิยาพัฒน์เรืองดิตค่ะ
ปิยาพัฒน์เรืองดิต
ค่ะ
ถึงเวลานี้ยังไงยังไงก็มองเห็นความสดใสในอนาคต
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกคนก็เป็นกำลังใจ ขอให้ประสบความสำเร็จในกิจการส่วนตัวจากเล็กไปสู่ใหญ่
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ชาติพึ่งได้คนอื่นก็พึ่งได้ด้วยนะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับลาแล้วครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
อดีตมันทักทุกค่ำคื
นัดพบคนดีที่นี่ททบห้า
นให้ล่อง
ทุกคืนวันพุธเวลา
พบชาติ
ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง
คนที่ฉัน
ยี่สิบสี่นาฬิกา
เฝ้าคอยมีคนเป็นร้อยแต่เราก็ยังพบกัน จากคนละฟ้า จากคนละแผ่นดิน ความรักก็โบยบินนำพาจากถิ่นแดนไกล อุปสรรค ก็ไม่อาจขวางทางหัวใจ พบกันครั้งใด รักเราไม่เคยร้างลา ลองคิดให้ดีโลกนี้มันช่างประหลาดเกือบจะแคล้วคลาดจากกันก็เพียงไม่นานเขาเรียกบุพเพ ทำให้เราได้พบผ่าน ใบหน้าประสานสายตาสองเราคู่กัน เนื้อคู่กันแล้วโบราณบอกไม่แคล้วกัน ตักบาร่วมขันเธอกับฉันผูกพันหัวใจ ว่าต่อจากนี้จะมีเราทุกชาติไป กุญแจที่คล้องเราไว้คือดวงใจของฉันและเธอ ลองคิดให้ดีโลกนี้มันช่างประหลาดเกือบจะแคล้วคลาดจากกันก็เพียงไม่นานเขาเรียกบุพเพ ทำให้เราได้พบผ่าน ใบหน้าประสานสายตาสองเราคู่กัน เนื้อคู่กันแล้วโบราณบอกไม่แคล้วกัน ตักบาร่วมขันเธอกับฉันผูกพันหัวใจ ว่าต่อจากนี้จะมีเราทุกชาติไป